สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรนะคะในรายการฉายแววค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นผลงานใหม่ๆของน้องๆ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนอยู่สมัยมัธยม เราเนี่ยก็จะต้องเข้าห้องแลบเราก็จะต้องแบ่งกันเป็นกลุ่ม ใช้กล้องจุลทรรศน์ร่วมกัน ซึ่งบางทีเนี่ยทำให้หนึ่งคาบเรียนเราเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เห็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์จริงๆเนี่ยมันค่อนข้างน้อย แต่ปัญหาเหล่านี้แพทย์จะบอกคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้จะหมดไป เพราะว่าเราจะมาสร้างกล้องจุลทรรศน์ด้วยตัวของคุณเอง และบอกเลยนะคะว่าราคาไม่ใช่หลักหมื่นค่ะ แต่เป็นราคาหลักสิบ อย่าเพิ่งงงไปค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาฉายแววเรื่องกล้องจุลทรรศน์ DIY ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของผลงานเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะแกน
สวัสดีครับ
อยากจะถามถึงเรื่องของผลงาน แก่นเนี่ยได้สร้างกล้องจุลทรรศน์แบบ ดี ไอวาย
อ่า ครับ
มันยังไงอะคะ
มันจะเป็นหน้าตาแบบเอ่ออาจจะดูดูไม่ค่อยหรูหรามากเท่าไหร่นะฮะ คือตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพอที่จะใช้แทนกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอนะครับ หรือแบบที่เป็นกำลังขยายต่ำได้พอสมควรครับ
แต่ว่าปกติเราเห็นแบบมันต้องเป็นเครื่องเลยใช่ตอนที่เราเรียนตอนเด็กๆอะ
มันต้องเป็นอันยักษ์ๆใช่ไหมฮะมียักษ์ๆมีตัวนู้นตัวนี้
แต่นี่มันแค่นี้มันใช้ได้จริงๆเหรอคะ
คือใช้ได้ครับใช้ได้จริงๆอาจจะมีอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นจะเป็นพลานาเลียครับ เขาเป็นหนอนตัวแบนชนิดหนึ่ง
หู
อาจจะแสงแสงอาจจะน้อยหน่อยนึงนะครับ
มันเห็นขนาดนี้เลยเหรอคะ
แน่นอนครับ
ก่อนที่จะเห็นใกล้ๆอะค่ะ เรารู้สึกว่าหน้าตามันประหลาดแบบมันอีมากอะแต่พอแบบแต่พอเราใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องแล้วเราได้เห็นหน้าตาแท้ๆมันอะ
มันหยีใช่ไหมใช่ใช่ เออ อ่า
เฮ้ยมันน่ารัก
มันน่ารักตามันเหล่อะผมชอบจริงๆนะ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยนะฮะก็อันนี้เป็นภาพที่ได้นะครับ
เฮ้ย ห
ซึ่งก็
ู
ระดับหนึ่ง
คือเรียกว่าระดับหนึ่งไม่ได้ละค่ะ เรียกว่ามันเห็นแบบรายละเอียดชัดเจนขนาดนี้
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าให้เทียบล่ะว่าอย่างที่เราใช้กันเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยคือเครื่องใหญ่ที่เราได้เห็นว่ามีต้องมีการเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ประสิทธิภาพของมันกับกล้องจุลทรรศน์
อืม ครับ ครับ
ดีไอ
จุลทรรศน์จิ๋วอ่า
วาย
ดี ไอวาย
อ่ะ
ของผมนะครับ
ประสิทธิภาพแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อ สู้ไม่ได้ <laughs> คือเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าประสิทธิภาพเราสูงกว่า
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบราคาเนี่ยกล้องส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณเป็นหลักหมื่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับแค่เลนส์อย่างเดียวนะฮะคือ สามสิบ บาท
อืม
ครับ จริงๆ คือเราใช้ตังค์ไม่เกิน ห้าสิบ บาทอยู่แล้วครับ ดีไม่ดีก็ประมาณ สี่สิบ
ซึ่งปกติกว่าที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นภาพเหล่านี้ออกมาเนี่ย
สี่สิบ บาทก็ไม่ถึง อ่า
เราต้องใช้เครื่องที่เป็นเครื่องใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ซึ่งมันราคาหลายหมื่นมาก
ใช่ใช่ครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือไอเดียที่ทำตัวนี้คือผมไม่ได้เคลมนะว่าว่าอ่าเราเราเป็นคนคิดคนแรกหรืออะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าคือมีมีการทำกันมาสักพักแล้วแหละนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมทำตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่า อ่าใน lab เนี่ยผมมีของเล่นอะไรเนี่ยผมก็จะพยายามเอามาลองทำนะครับแล้วประกอบกับการที่ว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะจังหวัดผมเนี่ยบางโรงเรียนเวลามีกล้องจุลทรรศน์ในโรงเรียนอาจจะมีไม่กี่ตัวนะครับเด็กเนี่ยกว่าจะได้ใช้ก็อาจจะต้องแบบกลุ่มใหญ่มากๆใช้ตัวเดียวหรือดีไม่ดีบางโรงเรียนก็วันที่จะได้ใช้กล้องจุลทรรศน์คือวันวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับก็คือแทบจะไม่มีวันได้สัมผัสกล้องจุลทรรศน์กันเท่าไหร่
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
นะแล้วประกอบกับว่าช่วงนี้ มือถือมันกำลังฮิตมากเลยพวกสมาร์ทโฟนนะครับเด็กเนี่ยโอ้โหเล่นเกมเล่นอะไรเล่น
อือหือ
iPhone iPad กันนะครับเล่นแท็บเล็ตซึ่งทำให้ผู้ปกครองบางคนเนี่ยก็มองไปแล้วว่าเอ้ยมันกลายเป็นเครื่องเกมอ่ะมันไร้สาระมากเอาไว้แชทเอาไว้อะไรอย่างนี้
มันเหมือนกับว่าเราถูกสมาร์ทโฟนใช้มากกว่าที่เราใช้สมาร์ทโฟนอือหือ
ใช่ถูกสมาร์ทโฟนใช้อ่าใช่คำนี้เลยครับประมาณนั้นซึ่งผมก็เลยอยากที่จะโอเคเรามาลองใช้เงินน้อยๆเนี่ยลองทำให้สมาร์ทโฟนที่มันดูไร้สาระเนี่ยมันดูมีสาระขึ้นดีไหม
อื
นะฮะ
ม วัตถุประสงค์หลัก
อืมครับ
ของแก่นเนี่ยคืออยากจะสร้างกล้องจุลทรรศน์ DIY ออกมาเพื่อให้ทุกๆคนได้เรียนรู้
ครับ คือผมไม่ได้ไม่ได้เป็นคนอยากจะสร้างแต่ผมอยากให้ทุกคนได้สร้างคือหมายถึงว่าผมอยากให้เด็กหรือแม้แต่คุณแพรเองถ้าเกิดว่าคุณแพรอยากอยากทำก็ก็เดี๋ยวก็สร้างด้วยกันได้
หมายความว่าแพรก็ทำเองได้อย่างนี้เหรอคะ
นะครับ ใช่ฮะใช่ครับใช่ครับ คือแน่นอนนะมันเป็นกล้องมันต้องมีเลนส์ครับทีนี้เลนส์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่านี่ผมให้ให้ได้เลยครับ
นี่ ส่วนแรกคือเลนส์ค่ะ
นี่ ครับอันนี้ให้กลับบ้านได้เลยในพูดตรงๆ
อันนี้ราคาปกติเท่าไหร่อะคะ
นะครับ พอดีว่ามันหาซื้อในประเทศไทยอาจจะลำบากหน่อยนะครับก็พอดีตรงนี้สั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะครับต้นทุนก็แน่นอนครับตัวละสามสิบบาทนะครับ
ค่ะ อือฮึ อย่างนี้แสดงว่าแพมไม่สามารถไป
ซื้อตามตลาดหรือว่าไม่มีไม่มี
ไม่มี อ้าวอย่างนี้เราก็ยากอะดิแล้วอ่ย่างที่แกนบอกว่าแกนอยากให้คนแบบเข้าถึงมันได้ง่าย
ครับไม่มี ใช ใช่ครับใช้แทนได้ครับอันนี้เลยฮะเนี่ยครับไอ้เลเซอร์แดงๆเนี่ยครับที่
อ่ะ
น้องๆชอบเล่นกันนะฮะซื้อสามารถซื้อได้หลายที่นะฮะตามตลาดนัดหรือว่าคลองถมข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะอ่านี่ครับผมผมถอดวงจร
อันนี้คือ อ๋อพอเราถอดร่างเขาออกมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยถอดร่างจากตัวเมื่อกี้นะครับที่อยู่ในมือผมเมื่อกี้
ครับ
นะครับมันจะมีส่วนที่เป็นเป็นไฟฮะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับกับส่วนที่เป็นเลเซอร์ซึ่งส่วนที่เป็นเลเซอร์ตรงนี้เนี่ยข้างในเขาจะมีเลนส์อยู่
อือหือ คือเราต้องถอดร่างของเจ้าตัวนี้ก่อน
ถูกต้องครับ
ก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมาค่ะ
ครับ
นี่
อ๋อแล้วไม่ต้องกังวลว่าต้องใช้อันใหม่นะครับสมมุติมีที่บ้านแล้ววงจรเขาเสียหรือว่าถ่านมัน
หมดแล้ว
หมดแล้วหรือว่าเบื่อแล้ว
หรือว่าไฟ
ไม่ได้ใช้แล้ว
ไฟขาดหรืออะไร
ใช่หรือไฟขาดครับ
เราก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ ใช่ครับเพราะว่าคือที่เราต้องการจริงๆเนี่ยคือเฉพาะเลนส์เท่านั้นครับซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ฮะจริงๆตรงนี้ดำๆตรงนี้เห็นไหมครับเขาจะมีบากไว้สำหรับการให้ให้เราไขออก
ไม่อ๋อ มันไขอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ ได้เลยฮะได้เลยครับตาจะเป็นอย่างนี้จิ๋วหน่อยครับแต่ว่าก็คือใกล้ๆเคียงกับตัวกลางที่อยู่ตรงกลางของนั้นครับจิ๋วกว่านิดนึง
จิ๋ว คือแต่แต่มันก็คือสิ่งสิ่งเดียวกัน เพียงแต่ว่าขนาดแตกต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ครับขนาดแตกต่างกันนะฮะแต่แน่นอนก็คือสเปคหรือว่าคุณสมบัติอาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อย
อือหือ
นะครับนิดหน่อยตามรุ่นเลยครับตามรุ่นเลยว่ารุ่นนี้ผลิตจากที่ไหนมาบ้าง laser pointer อันนี้กำลังแค่ไหนหรือใช้เลนส์แบบไหน
อืม
นะครับแต่ว่าคือใช้ใช้ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกัน
อ่ะนี่คือเรื่องแรกคือเรื่องของ
เลนส์ครับทีนี้พอเรามีเลนส์ปุ๊บเราจะติดกับมือถือยังไงนะฮะก่อนที่จะติดกับมือถือเนี่ยเราต้องมีตัวกลางเชื่อมก่อน
เลนส์ ก็คือตัวฐานอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะครับ ตัวฐานใช่เป็นตัวฐานของเลนส์ครับเลนส์ตัวใหญ่จริงๆที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวรองคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งหนึ่งถุงเนี่ยจะมีแปด แปดชิ้นนะครับ
อ๋อ ปกติเขาใช้รองคอมพิวเตอร์ให้มันระบายความร้อนแต่คุณหยิบมาพลิกแพลง
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นเลย ครับคือผมใช้ไม่ตรงเป้าประสงค์เขาอะ
อ่าฮะ
ครับซึ่งอย่างที่เห็นตรงนี้นะที่ผม mark เป็นสีขาวไว้อันนี้คือรอยการตัดนะครับตัดปุ๊บจะออกมาได้สี่อันนะครับก็คือหนึ่งอันสองอันสามอันแล้วก็อันที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเหลือเป็นสามเหลี่ยมไว้ใช่
ค่ะ นี่นี่คือชิ้นส่วนหนึ่ง เขาถอดชิ้นส่วนนี้ออกมา
ใช่ครับ
แล้วได้หนึ่งชิ้น
ชิ้นส่วนหนึ่งใช่ครับแล้วก็
ได้อีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้น
ครับชิ้นกลางใช่ครับได้เหมือนกันหมดเลยครับ
แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น โอ้โห
ได้ฮะ
เราแอบเห็นว่านอกจากตัวนี้ที่คุณใช้แล้วเนี่ย
อ่าใช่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 เออใช่ใช่
จะมีตัวอื่นๆเนี่ยเราเห็นลักษณะที่มันแปลกๆ อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นจุกคอกครับเป็นจุกไวน์ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวัสดุไหนมันจะดีกว่ากันในเมื่อเราเป็นนักวิทยาศาสตร์สิ่งเดียวที่เราทำได้คือการทดลอง
ค่ะ
ครับเราผมเดินตลาดนัดหรือผมเดินที่ไหนหรือว่าผมเห็นที่บ้านเหลืออะไรไว้ก็จะพยายามหยิบมาทำหมด
อะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันน่าจะช่วยส่งเสริม
นะครับ ใช่ ครับ
ให้อุปกรณ์กล้องจุลทรรศน์ DIY มัน
อาจจะดีขึ้นใช่ครับ
มีประสิทธิภาพคุณก็จะเลือก
ใช่
ซึ่งเขาเลือกหลายอย่างค่ะ แล้วก็ทดลองหลายอย่างไม่เว้นแม้แต่
ครับ ใช่ ยางลบ
ยางลบค่ะ
ฮะ <laughs> ยางลบอะครับที่เหมาะสำหรับการใช้เป็นแกะตัวปั๊มเนี่ย
นี่คือสำหรับแกะตัวปั๊มเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดน้องๆมียางลบที่อาจจะของน้องๆเองรู้สึกว่ามันแข็งแรงหน่อยนะครับเอออาจจะลองเปลี่ยนมาใช้ก็ได้นะครับ
อือหือ
อ่าประมาณนั้นคือใช้ได้หลายอย่างใช้หลายอย่าง
อ่ะอันนี้คือเรื่องของตัวฐาน
ครับอ่ะ ครับทีนี้ต่อมา
ต่อมาอุปกรณ์
สุดท้ายเนี่ยนะครับจริงๆมันจะเป็นส่วนที่เราใช้ติดกับมือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
device อะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่นะครับอย่างเช่นเป็นยางยืดนะครับยางยืดซึ่งยางยืดตัวนี้เนี่ยก็เมตรละ
ค่ะ ยี่สิบบาท
ห้าบาท
ห้าบาทเองเหรอ
เมตรละห้าบาทครับผมซื้อแถววรจักรตรงนี้ฮะ
โห
ห้าบาทนะครับห้าบาทเอง
แต่ คือไปซื้อแถววรจักรห้าบาท แต่ค่ารถร้อยยี่สิบ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ใช่
<laughs> ตรงนี้เดินเดินเดินไปได้นะ <laughs> ดีไซน์นี้เนี่ยเป็นดีไซน์ที่ simple มากนะครับราคาถูกมากแล้วก็คือมันใช้ได้กับโทรศัพท์
ค่ะ
ไม่ว่ากล้องจะอยู่ข้างบนข้างล่าง ซ้ายขวาหน้าหลัง
ได้หลากหลาย
แล้วแต่เลยครับอ่าแล้วแต่เราจะดีไซน์
อือฮึ
ทีนี้อ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นแท็บเล็ตโอ้มันบะเล่งเป้งมาก
ค่ะ ไม่ เราก็ต้องแบบยางยืดย้วยเลยนะ
ย้วยเลย <laughs> วิธีง่ายสุดก็คือใช้อีกแบบครับ ตอนแรกเนี่ยจริงๆจริงๆเลยพูดตรงๆก็คือผมใช้กับ iPad มาก่อนนะครับ ก็สามารถที่จะปุ๊บเสียบได้เลยนะครับ เสียบไปได้เลย
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างแล้วค่ะ กล้องจุลทรรศน์ ดีไอ
อ่า
วาย ย้ำอีกรอบดีกว่าว่าอุปกรณ์หลักๆของเรา สาม อย่างคือ
ครับมี
หนึ่ง
เลนส์ครับ
สอง
อ่าเป็นฐานแล้วกันเป็นฐานเลนส์
และ สาม
เป็นตัวยึดเลนส์กับอ่ามือถือ
อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
<laughs>
น้องๆที่กำลังดูรายการอยู่สามารถไปหาสิ่งรอบตัวเอามาพลิกแล้วก็ดัดแปลง
ใช่ครับคือ
หรือ mix and match เองได้
ฟรีสไตล์เลยครับฟรีสไตล์ครับครับ
งั้นเริ่มเลยดีกว่าค่ะมา
โอเคครับ เอาแบบง่ายสุดเลยนะฮะ ก็นะครับเลนส์ที่เราใช้นะครับเลนส์ที่เราใช้เนี่ยก็เลเซอร์
เลนส์ นี่คือส่วนที่เราจะใช้ค่ะ
นะครับ ส่วนที่เราใช้ หลังจากนั้น
พอได้เลนส์ออกมาเสร็จแล้ว
ก็จะเป็นเรื่องของฐานนะครับที่จะใส่เลนส์นะครับ ด้านข้างเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะบาง ซึ่งจำเป็นจะต้องหาอุปกรณ์นะครับหรือหาวัสดุเนี่ยที่มีความบางใกล้ๆเคียงกัน
ค่ะ
พอดีว่าไปเลือกอันนี้แหละครับ ก็คือหาง่ายมากนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆเนี่ยใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือใช้ทำบอร์ดที่โรงเรียน
ก็คือตัวโฟม
ใช่ครับ มีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ถ้ามีจะดีมากนะครับ เป็นตุ๊ตู่นะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ น้องๆก็อาจจะสามารถใช้เลนส์เนี่ยกดลงไปในเนื้อโฟมนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นว่าขอบเขตของเลนส์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเห็นเป็นรอยนะครับ เป็นรอยบุ๋มลงไปที่เป็นขนาดพอดีกันกับเลนส์ตัวนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความงดงามเราก็อาจจะใช้ตุ๊ตู่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเลือกขนาดที่ใกล้เคียงกันกับเลนส์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลย ถ้าเกิดว่ามีอะไรตอกจะดีมากเลย
เรามีค่ะมา
นะครับ อ้าว เดี๋ยวตอก <laughs> นะครับ เอาเอาโอเคครับ
เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวถ้า
ใช่ เราก็จะได้เป็นรูอย่างนี้ออกมานะ ทีนี้ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็ตัดนะครับ ตัดออกมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับตัด
ก็คือฐานของเลนส์
ใช่ใช่ครับ ก็ออกมาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้
ต้องตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
อ๋อจริงๆแล้วผมแนะนำเป็นผืนผ้านะครับ เพราะว่าเราจะต้องเหลือที่เอาไว้เย็บตัวยางยืดอีก
นี่
นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้
เรียบร้อยแล้ว
ครับ ตอนนี้ลองเอาเลนส์เข้าไปใส่ก็ได้ครับ ประกอบเลนส์เข้าไป จริงๆก็เชื่อว่าน่าจะพอดีนะครับ
ค่ะ
ถัดไปครับก็จะเป็นนะครับส่วนที่เราจะใช้ยึดกับอุปกรณ์ของเรานะครับ อย่างเช่นมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ สิ่งที่ใช้ก็คือตัวนี้ครับเป็นยางยืด สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเราลองวัดก่อนดีกว่าว่าเราจะควรจะใช้ยางยืดเนี่ยระยะประมาณเท่าไหร่
อือหือ
ตัวนี้แนะนำนิดนึงว่าให้ตัดสั้นกว่าปกตินิดนึงมันจะได้
ยืด
ยืดได้ยืดได้นะครับ แล้วก็จะได้ติดได้พอดีอ่าครับได้ครับ
รบกวนตัดด้วยค่ะ นิ้วนะคะ เหลือให้หน่อย
ครับอ่าทีนี้มันก็มีทริคอย่างนึงคือพอดีปลายมันจะรุ่ยนะครับก็อันนี้ถ้าเกิดน้องๆทำเองที่บ้านก็ระวังนิดนึงนะครับเรื่องฟืนเรื่องไฟนะฮะก็ลนลนนิดนึงครับให้เก็บเก็บปลายเขาหน่อยนึงนะครับทีนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือขั้นตอนของการเย็บเราเลือกเอาเลยครับว่าด้านไหนที่อยู่ใกล้กับตัวโทรศัพท์นะครับเราก็ เย็บติดด้านนั้นไปนะครับ
ต้องมีระยะห่างเท่าไหร่ถึงจะพอดีป่ะคะ
กะกะเอาก็ได้ครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ให้มันเว้นออกจากเลนส์มานิดนึงก็พอแล้วคือถ้าเกิดเราเย็บห่างจากเลนส์เกินไปนะครับมันสำหรับพวกตระกูล iPhone นะครับเลนส์เขาเนี่ยมันอยู่ค่อนไปทางด้านข้าง
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเลนส์เขาอยู่ค่อนไปทางด้านข้างเนี่ยแล้วเราเย็บไปไกลเกินเนี่ยตรงนี้มันทำให้เวลาที่มัดยึดอย่างเงี้ยมันจะลำบากนะครับ
แต่ก็ไม่ต้องใกล้เกินเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะบัง
ใช่ก็จะไปบังเลนส์
ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังทำกล้องจุลทรรศน์ DIY ของตัวเอง เราลองไปดูกันดีกว่า ว่าถ้าแก่นมีโอกาสได้ไปสอนน้องๆทำกล้องจุลทรรศน์ DIY กันถึงห้องเรียน เด็กๆ จะตื่นเต้นกับของเล่นชิ้นนี้ขนาดไหน
อันนี้พี่อยากให้น้องดูภาพนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันคือพยาธิใบไม้ในตับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เลนส์นะครับอย่างเลนส์เลเซอร์บางตัวเนี่ย หน้าตามันจะกลายเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นปะ เห็นไหมฮะ ครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ กำลังขยายมันเล่งเป้งมากนะฮะเราสามารถเห็นอะไรที่มันแบบกระจิตลิดกระจิตลิดเนี่ยให้มันดูใหญ่มันเล่งเป้งได้พี่ถ่ายจากไหนพี่ถ่ายจากกล้องหน้า iPad เนี่ย นะครับเฮ้ยมันทำได้ยังไง นะครับจริงๆแล้วมันทำไม่ยากฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ
เฮ้ย มัน มันน่ากลัวมาก มันใช่เว้ย
ปวกตัวขาวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไม่อยากเชื่อว่ามันตัวจะขาวขนาดนี้แล้วก็มีรายละเอียดที่เล็กลงไปกว่าเก่าอีก เราไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นฟันคู่หน้าของมันนะ ไม่เคยเห็นว่า แทะไม้ขนาดนี้
คือผมไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจริงๆน้องเขาจะ response ดีขนาดนี้ คือเท่าที่เห็นเนี่ยคือก็ตั้งแต่ตั้งแต่ในห้องแล้วนะยังไม่ได้ออกมา มีทั้งถ่ายหน้าเพื่อนถ่ายขนหน้าขนไรหูเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพออ่าได้ออกมาตรงนี้เนี่ยก็เห็นน้องเขาหารังมดมานั่งถ่ายเป็นสารคดีเลยก็ก็ก็ดูแบบหลากหลายมาก คือรู้สึกดีอะครับที่ไอเดีย ของผมเนี่ยมันเป็นประโยชน์แล้วน้องๆเขาก็ดูสนุกด้วยก็น่าจะน้องเขาน่าจะภูมิใจด้วยนะเพราะว่าตัวนี้คือเขาทำกับมือของเขาเองนะครับเขาก็สามารถที่จะสนุกไปด้วยได้นะครับแล้วก็สนใจกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่ความชอบในสาขาวิทยาศาสตร์ในอนาคต นะซึ่งจริงๆก็คือเป็นอะไรที่ ผมคิดว่าดีที่สุดเท่าที่ อยากได้แล้วครับ
ความรู้สึกของแพรต่อผลงานชิ้นนี้นะคะ ต้องบอกว่าชอบค่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้กับตัวแพร และก็เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆให้กับอีกหลายคน เพราะว่าทุกคนเนี่ย ส่วนใหญ่ที่แพรได้คุยหรือรู้จักเขาก็จะรู้สึกว่าโลกของวิทยาศาสตร์อะค่ะมันเป็นโลกที่ไกลตัวมาก แต่พอเราได้เจอ กล้องจุลทรรศน์ DIY ค่ะ มันลบภาพเดิมของเราออกไปว่าการเรียนรู้ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเรียนรู้แค่ในห้องแลบเท่านั้น แต่เพียงแค่คุณเนี่ยมีกล้องจุลทรรศน์ DIY ตัวเล็กๆแค่นี้แหละค่ะ แล้วออกไปใช้ชีวิตประจำวัน คุณจะได้เห็นโลกและมุมมองใหม่ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าใบไม้ใบหนึ่งที่เรามีเนี่ยลักษณะรายละเอียด detail ลึกๆของมันข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง แต่เราสามารถเห็นได้และมันใช้งานได้จริง และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้มันเป็นผลงานที่เกิดประโยชน์มากๆ เพราะว่า เขาคำนึงถึงผู้ใช้จริงๆอะค่ะ สังเกตได้เลยค่ะว่าเขา concern เรื่องราคามาก ว่าราคาต้องถูก ทุกคนต้องสามารถประดิษฐ์มันได้ และทำมันได้และใช้มันได้จริงๆ และอันเนี้ยมันตอบโจทย์เพราะว่าเขามองถึงเด็กๆ ที่อยากจะส่งเสริมให้ได้เรียนรู้ และมันก็ทำได้จริงๆ ซึ่งเนี่ยแพรว่ามันคือประโยชน์จริงๆค่ะ
นอกจากจะเผยแพร่วิธีการสร้างกล้องจุลทรรศน์ DIY ราคาไม่กี่สิบบาทแล้ว แก่นและทีมงานก็ยังมีไอเดียสร้างแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดฟรีไว้ใช้คู่กัน เพื่อต่อยอดการเรียนรู้โลกใบจิ๋วเหล่านี้อีกด้วยล่ะครับ
ตอนนี้จริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวแอปนะครับที่ทำเนี่ยนะครับมีทีมอีกทีมหนึ่งนะครับที่ช่วยทำก็คือเป็นทีมชื่อ
ค่ะ
Do in Thai นะครับก็คือทำในประเทศไทยเรานี่แหละ
ค่ะ อือฮึ
นะครับซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะครับยังไม่สมบูรณ์มากแอปชื่อ ไอ ซี ยู นะครับ ไอซี
อือฮึ
ยู
เล่าให้เราฟังก่อนดีกว่าว่า ไอ ซี ยู Application นี้ วัตถุประสงค์และการใช้งานคืออะไรคะ
คือวัตถุประสงค์มาพร้อมฟังก์ชันครับแน่นอนหนึ่งนะฮะก็คือว่าแน่นอนเราไว้ใช้ถ่ายภาพ
ค่ะ อืม
นะครับเหมือนกับ Instagram นะครับและเหมือน Instagram ด้วยในมุมที่ว่าเราไม่ได้ใช้แค่ถ่ายเราใช้แชร์ภาพประโยชน์จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราเท่าที่เราเห็นนะครับคือสมมุติว่ามีคนเข้ามาแชร์นะครับเข้ามาถ่ายภาพแล้วก็แชร์ขึ้นมาเนี่ยเราได้ location
อืม
ทุกอย่างจะโดนเก็บไว้บนใน database ของเราครับก็คือว่าสมมุติอย่างเช่น ผมอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับไลเคน
ค่ะ
นะครับในแอปของเราเนี่ยต่อไปจะสามารถที่จะ filter search ได้อย่างเช่นผมอยากดูเฉพาะไลเคนเท่านั้น
อือหือ
นะครับมีแผนที่แล้วก็มีหมุดปัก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 แล้วเวลาเราไปกดตามหมุดเนี่ยเราก็จะได้รูปขึ้นมาว่าในบริเวณนั้นนะครับมีใครถ่ายรูปอะไรไว้บ้างนะครับมีไลเคนชนิดไหนบ้าง
อืม ค่ะ อือหือ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยการพ่วงแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเข้ากับโซเชียลมีเดียอื่นก็เป็นเป้าหมายของเราเหมือนกันนะครับอย่างเช่น Facebook เราสามารถที่จะดึงนักวิชาการอิสระนะครับหรือแม้แต่เป็นอาจารย์หรือแม้แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนั้นๆเนี่ยเข้ามาช่วยตอบคำถามว่าโอเค
ค่ะ อือหือ
อันนี้เด็กที่ที่เพชรบุรีถ่ายมานะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนักวิชาการบอกอ๋อมันคือไลเคนชนิดนี้นะมันคือเห็ดชนิดนี้นะนะครับซึ่งอันนี้มันทำให้เกิดการที่
อือหือ
คนในวงการวิชาการหรือนอกวงการวิชาการเนี่ยได้มีการ contact และมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลช่วยซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ
การที่ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ย
อือหือ
เราสามารถสร้างเครือข่ายของการเรียนรู้ครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็ร่วมเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันกับเราไปเลย
อืม
นะครับ
เราอยากให้ทุกคน เหมือนกับเป็น Citizen Science ก็เหมือนกับเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ครับคือช่วยในการเก็บข้อมูลวิทยาศาสตร์ทำให้มีส่วนร่วมกับการพัฒนาของวิทยาศาสตร์ของประเทศของเราได้ ครับก็คืออยากให้ประชาชนทุกคนสามารถทำ ตรงนี้ได้เหมือนกับ Citizen เอ่อ Reporter ใช่ไหมครับนักข่าวประชาชนอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าแทนที่จะเป็นนักข่าวเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้หมดทุกได้หมดทุกคน ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นนะครับความสนใจทางวิทยาศาสตร์ให้สังคมทำให้นักศึกษาหรือแม้แต่ผู้สนใจทั่วไปเนี่ยสามารถจะช่วยเก็บข้อมูลของทางชีวภาพได้แบบเรียลไทม์โดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถจะมีส่วนร่วมได้
แว็บแรกที่เราได้เห็นแอปพลิเคชันเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ Instagram นี่นาที่แบบแชร์รูป ซึ่งการแชร์รูปเสร็จแล้วมันก็จบลงตรงนั้นมันไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมเลยแต่พอฟังแก่นต่อค่ะเราจะรู้เลยว่าการแชร์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้คิดแค่ผิวเผินแต่มันคิดลึกกว่านั้นนะคะว่า แชร์ไปเพื่ออะไร แล้วหลังจากที่แชร์เสร็จแล้วเราจะนำข้อมูลการแชร์ของทุกๆคนเหล่านั้นนะคะเอามาทำอะไรต่อและเนี่ยมันเรียกว่า Database คือทุกคนเนี่ยถ่ายรูปในมุมมองของตัวเองแล้วเก็บข้อมูลเอาไว้ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยสามารถนำไปใช้ต่อได้และนี่มันคือสิ่งสำคัญค่ะเพราะเพราะประเทศเราเนี่ยมันยังตกหล่นในเรื่องนี้อยู่ในเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆซึ่งถ้าในส่วนของวิทยาศาสตร์ค่ะมันสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้มาเติมเต็มได้เพราะว่า เจ๋งที่สุดแล้วค่ะ และอยากจะบอกค่ะว่าเราได้เห็นผลงานนะคะที่เรามาฉายแววในวันนี้แล้วของแก่น
ครับ
หารู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วแก่นเนี่ยเป็นนักศึกษาปริญญาเอกด้วย
อ่าใช่ครับ
แล้วสายงานที่เรียนอยู่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างกล้องหรืออะไรใดๆตามนี้เลย
ใช่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยผมเรียนปริญญาเอกอยู่ภาควิชาชีววิทยานะครับงานหลักๆผมเนี่ยจริงๆแล้วจะมีงานนึงก็จะเป็น งานเกี่ยวกับด้าน biophysics
คุณก็ท่าทางน่าจะต้องเรียนหนัก และทำไมถึงยังมีเวลาในการนั่งคิดและประดิษฐ์สิ่งต่างๆเหล่านี้อะคะ
อืม คือเรียกประดิษฐ์มันก็ดูดีนะแต่จริงๆคือผมชอบเรียกตัวเองว่าผมชอบทำของเล่น
เพราะของเล่น
ใช่
แล้วคุณก็เรียกสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าเป็นของเล่นแต่มันคือของเล่นที่มีประโยชน์
คือ ของเล่นนะเป็นของเล่น
และมันก็ไม่ได้มีประโยชน์
อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นอย่างที่อย่างที่อยากได้
อืมและมันไม่ได้มีประโยชน์แค่คนหรือสองคนแต่มันมีประโยชน์ในวงกว้างมาก
ครับ
เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันสามารถทำให้เด็กได้นำไปใช้จริงๆ
ครับ แต่ทีนี้จริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์คือหมายถึงว่าแต่ละตัวเนี่ยนะฮะคือเลนส์ที่ผมที่ผมมานั่งแกะเนี่ยผมแกะมาเยอะมากนะครับมีเลนส์จากหลายๆที่ไม่ใช่เลนส์เลเซอร์อย่างเดียว
อือฮึ ค่ะ
มีทั้งได้บ้าง work บ้างไม่ work บ้างก็จะมีหลายๆตัวที่มีคุณสมบัติพิเศษพิเศษขึ้นไปนะครับที่อาจจะทำเป็นเครื่องมือที่ใช้ในวงการวิจัยในอนาคต
ได้จริง
ใช่ครับคือคือพยายามที่จะทำให้นอกจากว่าจะเป็นเครื่องมืออ่าที่เราใช้เป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นงานเป็นเขาเรียกเป็น
อือฮึ
citizen science นะครับคืออ่าให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันเก็บข้อมูลผมก็คิดไปมากกว่านั้นว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำตัวเครื่องมือที่มันจริงจังขึ้นมา
ค่ะ
ด้วยนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆเช่นเมื่อกี้นะครับลอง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 นึกดูว่าตอนเราเล่นเมื่อกี้ครับเรียกว่าเล่นแล้วกันนะ
อือฮึ
นะฮะเราเจอปัญหาอะไรบ้างหนึ่งคือมือสั่น
ใช่
สองคือว่าโอ้มันยากมากตอนจะใกล้แค่ไหนใกล้ไม่ใกล้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะแบบโอเคแสงไม่พอ
ในการที่จะแบบ โฟกัส อือฮึ
พูดตรงๆว่าทางทีมเราเนี่ยมีเลนส์ที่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 ดีกว่านี้แล้วก็มีดีไซน์นะครับที่ตอบโจทย์หลายๆอย่างแก้ไขปัญหาที่ว่าไปเมื่อกี้ครับใช่
อืม ซึ่ง ก็คือณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้อยู่ในปัจจุบันคือกล้องจุลทรรศน์ DIY ที่เหมาะสำหรับน้องๆหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับ
นักวิทยาศาสตร์หรือใครก็ตามอาจเบื้องต้นที่อยากจะดูสิ่งต่างๆรอบตัวในขณะที่มันใกล้มากขึ้นแต่การพัฒนาของเราก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้เพราะเราก็อยากจะนำมันไปใช้ต่อ
คนทั่วไปใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าคือคือของเล่นที่มันดีขึ้นเรื่อยๆมันก็น่าสนุกขึ้นใช่ไหมฮะ
อือฮึ
อ่าเราก็อยากทำให้มันมีหลายๆดีไซน์
อือฮึ
นะครับเพื่อจะให้ตอบโจทย์กับคนในแต่ละสาขางานผมพูดตามตรงตรงนี้ได้เลยว่าจริงๆเนี่ยคือในมุมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมก็ไม่ได้คิดแค่ว่าโอเคเราจะทำให้นักวิทยาศาสตร์ใช้นะครับยังมี engineer บางกลุ่มที่เขาอยากจะดูนะครับวิศวกรบางกลุ่มที่เขาอยากจะดูพวกพื้นผิวโลหะ
อือฮึ
นะครับอยากจะต้องเอาเอาไปใช้ในวงการอื่นวงการนู้นวงการนี้ก็คิดว่าการพัฒนาจริงๆเนี่ยมันไม่ควรที่จะหยุดอยู่แค่นี้ ครับ
เราก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป
ใช่ครับ
และเราก็หวังว่าเราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆนะคะจากแก่นนั่นเอง ถ้าสมมุติว่า แพรได้เจอกล้องจุลทรรศน์ DIY ตอนที่แพรเป็นเด็ก เพราะว่าไม่แน่นะคุณอาจจะไม่ได้เห็นแพรในวันนี้ก็ได้นี่ไม่ใช่อะไรเพราะแพรรู้สึกว่าคือด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปแล้วเราได้กล้องจุลทรรศน์ DIY ตัวนี้มาอยู่กับมือเราเราคงจะสนุกกับเรื่องการค้นหาสิ่งต่างๆรอบตัวและแพรเชื่อว่าการที่เราได้สนุกการที่เราได้เห็นอะไรได้ค้นพบอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะมันอาจทำให้เราเนี่ย ชอบแล้วก็เดินเข้าสู่สิ่งสิ่งนั้นแพรอาจจะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่ณวันนี้แพรไม่ได้อยู่ในฐานะนั้นแต่แพรเชื่อว่าเจ้ากล้องจุลทรรศน์ DIY เนี่ยค่ะจะสร้างนักวิทยาศาสตร์ให้กับวงการบ้านเราอีกหลายคนเลยค่ะ